ร้านรับเติมทอง eFootball PES 2023 และเกมมือถืออีกมากมาย คุ้มกว่าเติมเอง 15-20%นู่นนะ ราคาถูกสะดวกปลอดภัย ขอแนะนำร้าน OverTopup ครับ ตอนนี้ถูกลงกว่าเดิมอีก ลิงก์อยู่ใต้คลิป มูโกโก้ กับรหัสกาก้านะ นี่ได้มา ก็สุ่มร้อยเดียวได้เลยนะ เป็นรหัสกาก้า เจอกับ ทีมสุดยอด ไม่รู้ว่าจะจี๊ดพอสู้กับทีมนี้ไหมนะ แต่ดูที่อัพมาก็ เนี่ยยิง 86 แล้วก็ วิ่ง อันนี้ปรับรถแบบฉบับตัวเองอีกทีหนึ่งนะ ไม่รู้ว่าจะ สู้ไหวไหมนะ แต่ก็ลองดูว่าโมโกโก้ถ้าเกิด ชนะทีมนี้ก็ ถือว่าใช้ได้นะ ถือว่าน่าจะใส่สุดอยู่พอดี จะทำตำนานเหวอไหมนะ เจอกับโคเรีย เกาหลีใต้นะ <laughs> มาดูว่าโมโกโก้จะทำได้ไหม มาก่อนเราเปิดก่อน ค่อยๆไปก่อน อันดับแรกให้เอ็มบัปเป้นะ แล้วก็ เกมนี้จะพยายามนี่ส่งไกลๆแล้วให้ โอ้ย ไม่เข้า จะพยายามส่งไกลๆแล้วให้โมโกโก้ วิ่งไปเอาบอลเองนะ ถึงจะโกงนะ ถ้าเกิดส่งบอลธรรมดาปกติมันก็ ไม่ได้ใช้ความเร็วอะไรมาก ต้องให้โมโกโก้วิ่งเยอะๆนะ ให้กองหลังเขาตามไม่ทันนี่ราฟาเอล จะลอกหมดสนามเลยมั้งเนี่ย มาดิ อย่าให้เราได้ตัดบอลนะ ถ้าตัดบอลปุ๊บโมโกโก้ได้เลยนะ ไปก่อนกาก้า ไม่ได้นะ ว่าจะส่งให้เอ็มบัปเป้ จะพยายามส่งให้ปีกก่อนนะ แล้วก็ให้ปีกส่งมาให้โมโกโก้ไกลๆอีกที นี่ อันนี้เป็นสเต็ปการเข้าทำของเรา จะไปในแนวนี้นะ เนี่ย แล้วก็รอส่งโมโกโก้ เอาแต่ไปติด easy ไม่เป็นไร ส่งไปเลย เนี่ย มาแล้ว <laughs> โมโกโก้ นายทำได้ นายแม่งสุดยอด <laughs> มาแล้ว 1-0 นะ กับ หลังตำนาน เฮ้ย โมโกโก้สุดเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ได้หาช่องได้ความไวนะ แต่ร่างเก่าก็ดีนะ แต่รู้สึกว่า ร่างนี้หาช่อง ดีขึ้นเยอะนะ แต่ใครมีร่างเก่าอยู่แล้วก็ใช้ร่างเก่าก็ได้นะ โอ้ย ใจเย็นพี่ จะรอยิงไกลเลยนะ โอ้โห อีโต้ ดู การเข้าทำเขาก็สุดยอดนะ มี หักแล้วก็ใส่หลอดม่วงเลย แต่โมโกโก้เราเด็ดกว่านะ เราสายแบบพุ่งจวด จรวดพุ่งจวดไปก่อน ตามสเต็ปเดิม เอากลางออกปีกแล้ว ยังไม่ได้ เอาหลุดแล้ว ส่งแล้วส่งให้โมโกโก้เลย ส่งไม่ได้ เจอเขาบังละ ต้องเล่นเอง ติด มาก่อน ตอนนี้ก็รับไป ติดดีโอ้ยไม่ติด <laughs> มา ส่งให้ปีก ไม่ได้สักทีนะปีกขวาเนี่ย อ้าวอ้าวโอ้โหไปจนได้ราฟาเอลติดไง โอเคสวยไง ได้ไหมได้โอเคส่งครับ ถ้าระยะนี้คือแบบเปิดไปโมโกโก้มันโอ้ยตามคาน คือมันไม่มีระยะให้วิ่งพอนะมันก็เจอกองหลังเจอโกเขามาตัดก่อนพอดีโอ้โหมันตัดเรา ปิ้นเลยอะ จะส่งให้โมโกโก้ไกลๆนี่ต้องส่งประมาณครึ่งสนามนะไม่ก็ เลยครึ่งสนามมาได้นิดหน่อยถึงจะส่งได้ไม่งั้นโกเขาก็มาคุบไม่ก็กองหลังเขาก็เอาทันนะเพราะว่า ยิ่งวิ่งไปเรื่อยๆกองหลังเขาก็ไป นำก่อนแล้วเนี่ย คือระยะนี้ยังไม่ได้นะไปก่อนอันนี้ก็รับไปก่อน จะเน้นแบบส่งทีส่งไกลๆแล้วให้วิ่งไปเลยนะสปีดต้น98เลย เนี่ยแบบเนี้ย แต่นี้ไม่ได้แล้วนะคือสุริยะละ เห็นไหมถ้ามาอยู่ระหว่างนี้รู้สึกว่าจะเล่นยากนะเล่นไม่ค่อย หมานนะระยะนี้ <laughs> มาเนี่ยเอาเรียบร้อยแล้ว มูโกใส่ลูกสองโอ้ย ติดได้ไงวะ โกก็สุดจริงนะ มา ไม่รู้ว่ามูกูกูหรือมูโกโก้นะชอบเรียกโกโก้นะชอบกินมา ไปไม่ได้นะ เอาพลิก อุ้ย ตรงตัว เอา รับก็รับมา ใจเย็นพี่ นี่ไง ติดไง หลุดแล้วไงดูเมดิเก้ด้วย ต้องพึ่งฮาคิมิ นี่ไง สวยครับ บุญฮาคิมิอุ้มไว้ ไม่งั้นนี่เรียบร้อยเลยนะถ้าเป็น แบ็กซ้ายตัวอื่นนี่น่าจะตามไม่ทันนะนี่โมโกโก้เกือบครึ่งหลอดแล้วนะยังไม่เปลี่ยนออกนะ ยังจวดอยู่นะ ปีกขวาก็ให้เป็นบูโน่ เอาตัวเปิดแม่นๆไว้นะ จะได้แบบส่งให้โมโกโก้แบบไม่ต้อง ขาดไม่ต้องเกินมาก จะได้เข้าสูตรเข้าแก๊ปไปก่อน เอาชนะได้นี่โมโกโก้นี่ ถือว่าเป็นตัวหลักของทีมเลยนะเนี่ย ว่าเราใช้ความเร็ว สู้อย่างเดียวเลยคือไม่เทคนิคเทคอะไรมากเลยเห็นไหม รับเสร็จพุ่งหน้าโอ้โห นี่ไม่ได้นะ นี่ยังได้อยู่เอ้า ไปอะ โอ้ยติด มาดิเอาติดสวย โกโก้ได้อีกลูกนะ ตรงกรอบแล้วแต่แบบ โกยัง เหนียวอยู่แล้วก็ไม่แรงเท่าที่ควร อะไรดีเมสซี่ บังโอ้ย มาดิ มาดินะติด เจ้าพานข่อยบ่ได้ดอก มาแล้วนะพุ่งเลย โอ้ยติด เดี๋ยวมาทัดไม่หลบ เอา สวยไป โมโกโก้มองได้ไหมไม่ได้ แต่ยังได้โอ้ไม่ได้แล้ว มาดิ ตรงนี้ก็บังไว้นะนี่เอ็มบัปเป้ เดี๋ยวก็หักมาเอาไม่หัก มาดิ มาโลดนะติด โอเคครับ รอส่งให้โมโกโก้ใหม่ตอนนี้ก็รับไปแบบชิวๆรู้สึกว่าการมีกองหน้าตัว วิ่งเร็วๆนะจะค่อนข้างเล่นง่ายนะแบบ ไม่ต้อง ต่อบอลจนไปถึงหน้าโกลก็ได้เจาะต่อแค่ครึ่งสนามแล้วก็ส่งไปเลยก็ได้เห็นกองหน้าวิ่งหน่อยแล้วก็ส่งไปเลยนะ แล้วแบบ คือมันเอาบอลได้นะอย่างโมโกโก้เนี่ยปกติรหัสนี้ไม่ค่อยมีกองหน้าตัวไวๆ นอกจากเจซุสอะ แต่จากเจซุสไปก็ไม่มีแล้วมีโมโกโก้มาก็ดีขึ้นอะ เวลาแทงไปรู้สึกว่ามัน ได้บอลเยอะกว่ากองหน้าที่ไม่ค่อยเร็วนะมีโอกาสได้บอลเยอะนะวิ่งแซงวิ่งตัดอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าการแทงนี่จะอันตรายขึ้นถ้ามีกองหน้าไวๆแบบนี้ โอ้ยแต่ถ้ามันติดแบบนี้ก็ไม่ได้โอเคได้อยู่ไม่ได้แล้ว มาดิติดนี่ไงดักไว้หมดแล้วข้าพเจ้ารู้เหตุการณ์ทั้งหมดไม่ ติด มาดิ ออกนี่ไง70 นาทีแล้วจะได้ไหมเนี่ย ได้อีกลูกไหม จะได้ให้มันแบบการันตี มา ไปสวย แต่ไม่ได้บอล จะส่งให้แบ็กว่ะ วิ่งกลับมา ติดนะเรียบร้อยนะรอส่งให้ ติดอีกได้ไหมไม่ได้ โว้ยล้ำเกือบไป ถ้าไม่ล้ำนี่ลุมใส่เลยนะ ขออีกลูกนะให้แบบ ให้มัน เด็ดขาดกับโมโกโก้ มา แต่ตอนนี้โมโกโก้ก็น่าจะหลอดแดงแล้วนะผ่านมาขนาดนี้แล้ว ความอึดน้อยโรนัลดินโญ่ว่ายังไงนี่เจ้าจะมาสู้กับเคเมได้สไดมา สวยนะโมโกโก้ต้องได้แล้วนะโอ้ย ส่งไปเลยให้เมสซี่นู่น ตะกี้นี่ต้องได้แล้วนะมาดิ อีกลูกเถอะขออีกลูกเถอะสวยนี่ โมโก้รอวิ่งโบกมือแล้วนะ ส่งให้กุนดูกัน โอ้ย นึกว่าจะเรียบเรียบเรียบร้อย เอาออกแล้วนะ ก็ ถือว่าสุดอยู่นะแต่ ยังไม่ได้ ใส่สกอร์แบบเน้นๆ ให้แบบมั่นใจแต่ก็ถือว่าเด็ดอยู่ลูกแรกได้แค่ลูกเดียว กดออกก่อนนะไม่มีเวลาได้ทำลูกสองเลย แต่ถือว่าสุดนะวิ่งแซงวิ่งอะไรได้หาช่องดีนะดีกว่าร่างเดิม แต่รู้สึกว่า ร่างเดิมจะให้อะไรครบกว่าแต่ร่างนี้ก็ สุดนะถ้าใครไม่มีก็ร่างนี้แหละ แต่ สุดถือว่าสุดอยู่ นี่แหละให้คะแนนสัก8 เต็ม 10อ่ะ นะเดี๋ยวเอาไว้เจอ ตาหน้านี่ ตานี้มูโกโก้ก็ มีแค่นี้แหละเดี๋ยวรอดูก่อนว่าเราเจอดีอะไร นะเขา กดออกเลยนะ <laughs> ไม่คิดว่าจะให้เสมอเลยโอเคก็ชนะนะ สุดยอดนะมูโก้แสบแสบเอาเรื่องอยู่เจอดี2โอเคได้อยู่ ได้เลยแหละ เจอกัน